สวัสดีครับ ผมก็บาสอินดี้นะครับ วันนี้จะมา สอนวิธีเล่นหน้าท้องที่บ้าน เป็นการ แบบว่า น่าจะเป็นการ relax กล้ามเนื้อนะครับ เป็นการ warm กล้ามเนื้อก็คือ เท่าความรู้ที่ผมจำมาได้นะ ก็จะบอกไปทุกวิธีเลยว่าทำไมทำไงหน้าท้องคนเราถึงจะเป็นแบบนี้ ครับ ถึงจะคมแบบนี้ก็มันก็ต้องมีการเหลา มีการซ้อมทุกวันนะครับ แต่ว่า ไอ้ที่ผมเล่นเนี่ย <laughs> ก็คือหักโหมไปหน่อย เล่นเขาเล่นกันวันเว้นวันสองวันเว้นวันหนึ่งผมเล่นจันทร์ถึงอาทิตย์รวด ก็เลยไม่ค่อยได้ไปยิมครับ ช่วงนี้ก็จะดู ยุบยุบไปหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวจะกลับมาบวมอีกครั้งหนึ่ง วันนี้จะมาสอนวิธีการเล่นหน้าท้องนะครับ ท่าแรกก็ ท่าแรกก็ง่ายๆครับ ก็คือ เหมือนกับแบบว่า เป็นการ ซิทอัพอะครับ ซิทอัพก็เหมือนแบบว่าเหมือนตอนเราเรียนทั่วไปตอนโดนลงโทษอย่างเงี้ย ก็ซิทอัพยี่สิบครั้ง ครับ เดี๋ยว ท่าแรกนี้คือผมจะไม่ทำให้ดูนะครับ เพราะว่าทุกคนอาจจะรู้ แต่ว่า ท่าต่อไปผมจะบอกนะครับ เคล็ดลับ หน้าท้องคม โอเค มาเริ่มกันเลย ท่านี้นะครับ จะได้ ท่านี้จะได้หน้าท้องช่วงล่างนะครับ จะเหลาหน้าท้องช่วงล่างให้คมขึ้น แล้วก็พอเล่นไปเรื่อยๆ ลูกที่แปดจะมาครับ โอเคครับ ให้ทำอย่างนี้นะครับ อยู่ที่บ้านถ้า เพื่อนๆมีโซฟาเป็นมุมอย่างเงี้ยครับ เป็นมุมอย่างเงี้ย ให้นั่งตรงเหลี่ยมนะครับ เสร็จแล้วยกขาขึ้นครับ ประมาณเนี้ยครับ แล้วก็งอตัว ครับ ท่านี้จะได้หน้าท้องช่วงล่างนะครับ ก็จะเหลาให้มันคมขึ้น ท่าต่อไป เป็นท่าตัว V ตัว V นี้คนเล่นยิมนี้น่าจะเข้าใจนะครับ เพราะว่า คนที่ยิมเขาทำกันบ่อย ตัว V นี้จะทำให้หน้าท้อง หน้าท้องช่วงกลางๆนะครับ มันนูนขึ้นมา แล้วก็เหลาให้คมขึ้น ก็เหมือนกับว่าเป็นการลีน ลีนพวกไขมันที่เรากินเข้าไปในแต่ละวันนะครับ ลีนออกไป แล้วก็เหลือส่วนที่ไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อเอามาใช้ประโยชน์ ครับผม ท่าต่อไปก็ตัว V นะครับ ทำขางอไว้ครับ งอเป็นตัว V อย่างนี้ครับ แล้วเราก็ เหมือนท่าแรกอะครับ เพียงแค่ว่าไม่ได้เตะขึ้น แต่ว่างอ งออย่างนี้เฉย ทำไม่ช้า หรือถ้ายังไม่ถนัดก็หามุมจับแล้วก็ดันขึ้นมา ครับผม ให้ทำ อย่างนี้นะครับ ทุกท่าที่ผมบอกให้ทำอย่างละสามเซต เซตละสิบสองครั้งหรือเจ็ดสิบหกครั้งก็แล้วแต่ท่าน ท่าต่อไปครับ ท่าต่อไปคือ เป็นเหมือนกับว่า เนี่ยครับ กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อหน้าท้องช่วงบนนะครับ ก็คือถ้าท่านไปยิมเจอเบาะนอนนะครับ ก็ นอนลงไปนิดนึงครับ แล้วก็ทำเหมือนซิทอัพ ครับผม ท่านี้จะรู้สึกว่าเจ็บช่วงนี้นะครับ แล้วก็อีกท่าหนึ่ง เป็นท่าเหลา ช่วงนี้ให้คม ก็คือ เหมือนกับเรา เหมือนกับเรายืนอยู่เฉยๆแล้วก็ทำอย่างนี้ครับ มันจะช่วยทำให้ช่วงนี้ครับคม สีข้างก็จะ นูนขึ้นมาด้วย แต่สีข้างนะครับ ผมแนะนำให้เล่น เป็นแบบว่า ดึงสลิงจะขึ้นเร็วกว่า เพราะว่าผมเห็นแต่ละคนเขา ถือเหล็กเนี้ยครับ แล้วก็ทำเนี้ย ผมก็ลองทำตามเขาดู ผมก็ว่ามันทรมาน แล้วผมเจอท่าหนึ่งที่รุ่นพี่บอกก็เลยลองทำดู เป็นคล้ายๆแบบว่า สมมุติใช่ไหมครับ มือด้านนี้ สมมุติตรงนี้เป็นสลิงนะครับ สมมติเสาสลิงอยู่ตรงนี้ เราจะเล่นด้านขวา เราก็ดึงนะครับ เดี๋ยวทุกท่านจะเห็นไม่ชัด ดึงอย่างนี้นะครับ ดึงแล้วก็ถ่วงลงอย่างนี้ครับ ขา ขากว้างออกนิดนึง เอ็นไปด้านขวาเล็กน้อย แล้วก็กดครับ สมมุติมือที่ผมดึงอยู่นี้มีสลิงนะครับ ท่านจะเล่นกี่โลก็แล้วแต่ท่าน ครับผมมันจะเข้ามาก แล้วก็หลังจากเล่นครั้งเดียวเนี่ย คือมันนูนขึ้นมาเลยครับ ถ้าท่านไม่เชื่อท่านก็ลองไปทำดูนะครับ ถ้าเกิดมันไม่นูนขึ้นมาเตะหน้าผมได้เลย ท่านี้ผมลองมาแล้วครับ เป็นท่าที่รุ่นพี่สอน สมมุตินี่เป็นสลิงนะครับ เราเล่นด้านซ้ายต่อ ครับผม ก็เอนตัวลงไปนะครับ ใช้สีข้าง ใช้สีข้างนี้ดัน ใช้ ใช้สีข้างดันลงไปไม่ได้ใช้แรงหลังครับ ใช้แต่แรงสีข้างเขาเรียกตัว V ครับ V shape ครับผม แล้วเราก็ปล่อยสลิง แค่นั้นเองครับ วิธีการเหลาหน้าท้องให้คม แล้วก็อีกท่าหนึ่งครับผม เป็นท่า เห็นตรงกลางหน้าท้องผมไหมครับ ที่มันเป็นร่องลงไปเนี่ย เพราะผมทำอย่างนี้ครับ คือเราขาไม่เขย่านะครับ ขาขาไม่ได้ขาไม่ได้ขยับเลยนะครับ ขยับแค่ช่วงหน้าท้อง กลางท้องแค่นั้นเอง แล้วก็เกร็งให้นานที่สุด จะทำนานไม่นานแล้วแต่ท่านเลยนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆครับ ท่านี้นี้อย่าหักโหมนะครับ เพราะว่าอาจจะวูบได้ แล้วก็อีกท่าหนึ่งผมแนะนำให้ทำช่วงเช้าๆเลยนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมา ถ้าบ้านใครมีต้นมงต้นไม้ สีเขียวเต็มบ้าน อากาศสดชื่นแน่นอนครับ ให้ทำอย่างนี้ครับ เอามือค่อยไปข้างหลังนะครับ สูดหายใจเข้าไปลึกๆ แล้วปล่อยออกมาแรงๆให้ทำจนกว่า ให้ทำจนกว่ารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วหยุดแล้วพักแล้วทำต่อนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ไหวแล้วฝืน อันนี้อาจจะทำให้กล้ามเนื้ออักเสบได้นะครับ แล้วก็อาจจะให้อาจจะทำให้กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อของเรานี่อักเสบ แล้วก็พัฒนาพัฒนาแบบว่ามันเติบโตไม่ มันเติบโตไม่ปกติอ่ะ ก็คือเล่นแบบพอดีพอดีนะครับ <laughs> อย่าเล่นจัดหนักผม ผมเนี่ยกว่าจะขนาดนี้เนี่ยก็มันก็มันก็เจ็บอะครับ เวลากล้ามเนื้อมันฉีกเงี้ย เราไปยกตะก้งตะกร้ายกพัดลมยังไม่ได้เลยครับ ก็คือกีฬาเล่นกล้ามเนี่ย เวลาคุณเล่นให้คุณค่อยๆไต่ระดับไปเหมือนกับเหมือนกับเราเรียนเทควันโดอะครับ ไต่ไปทีละสายทีละสาย เล่นยิมก็เหมือนกันครับ เล่นยิมเราก็ผมก็ไม่ได้กล้ามใหญ่กล้ามโตมาขนาดนี้ ผมก็เล็ก ผมแห้งเลยครับ ตอนเข้าไปยิมแรกๆนี่คือแห้งเลย ผมก็ค่อยๆพัฒนาพัฒนา พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ จนผมเล่นจนแบบว่ากระดูกไม่เห็นแล้วอ่ะ ใช่ครับ กระดูกไม่เห็นเลย ก็คือแต่ก่อนนี้คือก้าง ก้างชัดๆเลยครับ ไม่ใช่กล้าม ถ่ายลงอะไรผมก็ยังอายเลย ก็คือที่ผมถ่ายวิดีโอมานี้ก็คืออยากเห็นทุกคนสุขภาพดีนะครับ อยากเห็นทุกคนแบบว่า ตื่นมาแต่เช้าออกกำลังกาย ดูแลตัวเอง อย่าไปรักคนอื่นมากครับ หันกลับมารักตัวเองบ้าง ผมเป็นคนคนหนึ่งครับที่คิดในแง่นี้ ผมก็ไม่มีแฟนหรอกครับ ผมก็อยู่อย่างนี้ของผมไป ก็คือแล้วแต่วันที่มันจะมาถึงครับ แล้วก็ เรื่องเหล้าเรื่องเบียร์นะครับ เรื่องเหล้านี้ผมผมไม่กินเหล้านะ <laughs> แต่ผมเอาเบียร์ ผมกินเบียร์อยู่แต่ผมไม่กินเหล้า ครับผม ยังไง สุดท้ายนี้ก็ขอฝากสำหรับเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ ทุกๆคนนะครับ ให้หันกลับมารักสุขภาพบ้าง แล้วก็ ผมก็ไม่มีอะไรจะบอกครับ นอกจากคำว่าสุขภาพดีไม่มีขาย ครับผม อยากหุ่นดีเหมือนผม ก็คือผมไม่ได้บอกหรอกครับว่าท่าที่ผมบอกไปเนี่ย มันจะ มันจะเห็นผลไหม บางท่าผมก็ลองแล้ว มันก็เห็นผล มันแล้วแต่ มันแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนครับ ก็คือความรู้ทั้งหมดเนี่ย ผมได้มาจากยิม รุ่นพี่สอนมา ผมก็เอามา สอนเพื่อนๆ พี่ๆ สำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าการทำให้หน้าท้องคมมันเป็นยังไง มันทำยังไง ท่าไหนทำยังไงบ้าง ผมก็บอกไปหมดแล้ว ครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละครับ ขอตัวไปกินน้ำก่อน ครับผม สวัสดีครับ